Fortuner นั่นแหละครับ Fortuner นั้นเขาออกมาเป็นรูปโฉมที่ทันสมัยมากๆนะครับและก็ในเรื่องเครื่องยนต์นั้นก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซล Mild Hybrid ครับนะครับตัวนี้ก็เรื่องของการตอบโจทย์ที่ลดโลกร้อนนะครับตรงนี้ โตโยต้าเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วกับเรื่องของการที่จะทำให้มลพิษนั้นกลายเป็นศูนย์ครับตอนนี้เป็นภาพออกมาแล้วนะครับเป็นเจนใหม่นะครับรูปทรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ doctorcar กันเลยดีกว่าครับ
Toyota Fortuner ถือเป็นผู้นำด้านยอดขายในกลุ่ม เอส ยู วี และ พี พี วี และอีกไม่นานนี้ Toyota เตรียมเปิดตัว Fortuner ใหม่บนขุมพลังดีเซล Mild Hybrid ซึ่งมีรายงานจากสื่อในฟิลิปปินส์ว่า Toyota กำลังเตรียมระบบส่งกำลังแบบไฮบริดที่ใช้ในเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบสำหรับ Fortuner และ Hilux บนขุมพลังดีเซล สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ในตลาดออสเตรเลีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้รวมถึงประเทศไทยด้วย นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวว่า All New Toyota Fortuner จะสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ มีการเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเพื่อช่วยเพิ่มกำลังและแรงบิด นี่ถือเป็นครั้งแรกในตลาดกลุ่ม เอส ยู วี และ พี พี วี และเป็นครั้งแรกของ Toyota สำหรับการติดตั้งขุมพลัง Mild Hybrid ให้กับรถในกลุ่ม เอส ยู วี และ พี พี วี ซึ่งจากนโยบายของ Toyota ที่จะใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ สำหรับรถเชิงพาณิชย์หลายรุ่น ทั้ง Tundra ที่เป็นรถกระบะขนาดใหญ่ Tacoma และ Hilux รถกระบะขนาดกลาง ครอบคลุมไปถึงรถ เอส ยู วี อย่าง โฟร์รันเนอร์ และรถ พี พี วี ยังมีรายงานข่าวอีกว่า Tacoma และ Hilux จะมีการพัฒนาร่วมกัน ทำให้มีความเป็นไปได้ว่ารถกระบะรุ่นต่างๆเหล่านี้ จะมีดีไซน์ที่คล้ายกัน หรือไม่ก็แตกต่างกันไม่มาก สำหรับ Toyota Motor ประเทศไทยจำกัด มีแผนการเปิดตัวรถพลังงานไฮบริด เพื่อตอบสนองนโยบายการนำไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้มากที่สุดและเร็วที่สุดด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ต้องรอ นั่นคือเทคโนโลยีไฮบริดของ Toyota นั่นเอง นี่คือข่าวความเคลื่อนไหวของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น
โหเป็นไงครับท่านผู้ชมครับ Fortuner ต้องบอกว่าเป็นรถยอดนิยมและก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยจะเข้ามาเปิดตัวเปิดตลาดในเมืองไทยเมื่อไหร่นั้นอดใจรออีกไม่นานนะครับแฟนคลับของ Fortuner ครับ